คะ ขอเสียงคนพร้อมดังๆหน่อยได้ไหมคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็พร้อมแล้วค่ะ ไปฟังเพลงจากพวกเราได้เลยค่ะ ฉันรู้ว่าเธอจะยิ้มแบบไหน ตอนคนที่เธอรักเซอร์ไพรส์ใครคนที่เขาบอกเธอไม่ใช่ตัวฉันโปรดจำไว้ จะปีตอนนี้ต้องหาให้เจอ สิ่งใดเหมาะสมเป็นของขวัญให้เธอ แต่ไม่อีกแล้ว ไม่มีปีไหนที่เธอจะฉัน ให้ได้ร้องเพลง Happy Birthday ให้ฟังอีกแล้ว Listen วันสำคัญยังคงเป็นวันเดิมเพียงคนสำคัญที่ตรงนั้นเปลี่ยนแววตาของเธอยังคงงามดังเดิมเพียงคนได้มองข้างในนั้นเปลี่ยนแต่ใจของฉันยังคงเป็นคนเดิมรักเธอแค่ไหนจะไม่เปลี่ยนใครก็เขาให้เธออยู่ที่ฉันเลย มันจะทนไม่ไหวฉันรู้ว่าเธอจะยิ้มแบบไหน ตอนคนที่เธอรักเซอร์ไพรส์ฉันยัง I want you baby I want you และก็รู้ว่าเธอดีใจแค่ไหน เวลาที่เธอได้รับดอกไม้ เป็นข้อความว่ารักกว่าใคร ใครคนที่เขาบอกเธอไม่ใช่ตัวฉันหรอกจำไว้ ฉันยัง I want you. Oh baby I want you. ฉันยัง I want you. Baby I want you. เธอพรของฉันที่จะให้ไป ศักดิ์สิทธิ์กว่าพระอาจารย์ที่ใด จะขอให้เธอ ได้มีพลังรู้ความในใจ ให้เธอรู้ไว้ ว่ายังมีใครได้รอเสมอ แต่ วันสำคัญยังคงเป็นวันเดิมเพียงคนสำคัญที่ตรงนั้นเปลี่ยนแววตาของเธอยังคงงามดังเดิมเพียงคนได้มองข้างในนั้นเปลี่ยนแต่ใจของฉันยังคงเป็นคนเดิมรักเธอแค่ไหนจะไม่เปลี่ยนให้โปรดเธอไม่ทำให้ฉันเติม มันจะทนไม่ไหวฉันรู้ว่าเธอจะยิ้มแบบไหน ขอบคุณที่เธอรับเซอร์ไพรส์ฉันยัง I want you baby I want you และก็รู้ว่าเธอดีใจแค่ไหน เวลาที่เธอได้รับดอกไม้ คำของคำว่ารักกว่าใคร ใครคนที่เขาบอกเธอไม่ใช่ตัวฉันหรอกจำไว้ ฉันรู้ว่าเธอจะยิ้มแบบไหน ตอนคนที่เธอรักเซอร์ไพรส์ฉันยัง I want you baby I want you แต่ก็รู้ ตอนที่เธอได้รับดอกไม้ คำของคำว่ารักกว่าใคร ใครคนที่เขาบอกเธอไม่ใช่ตัวฉันหรอกจำไว้ ฉันยัง I want เธอรู้ว่าเธอไม่ควรกลับไป ไม่กลับไปแล้ว No, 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 no. ฉันยังอาวรณ์ อยู่ สวัสดีครับพวกเรา519 PROJECT จากโรงเรียนระยองวิทยาคม ในขอเสียงคนที่พร้อมจะยกหัวไปกับพวกเราในวันนี้หน่อยได้ไหมครับ โพส สวยไม่ไหวปัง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 สุดปัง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 น้องปังพี่สุดปังปังปัง yeah yeah สุดปังปัง pretty girls ไม่ไปตีสุดปังปังเธอจะนับมัน look at me now สวยดูดิหูดูดิตาดูใจนะเอาสวย if you know ยังมีงามเพราะใจเบาน้องมีงามตางามว่างามไฟงามงามงามกะลำปี งามกะบอยก็เจ้าน้องกินข้าวกับไอ้ยังยังมางามอีกเด้งามคือลีงามกันนะก็สามารถกินเอ้ต้องก็บอกไปเด้อไปงามในเลยก็เราแบบไปเด้อหัวใจเรา follow you สวยแบบตัวเย่หัวตาเบ้ไหนก็ไม่สวยน้องพวกไล่ตุยไอ้นี่แกลบใจจริงจริงจงเออทุนวันใจนะดูเพอฝากที่คนที่ชอบมาจ้ามาแน่มาเด็กในผู้ดีกว่าบังบังกูได้น้องฟังพี่สุดบังบังบัง yeah I สุดบังบัง pretty girls on my baby สุดบังบังจับเธอหนังมึง look at me now pretty on me okay pretty on me yeah yeah beauty so my face is flawless and it's not free แต่ทุกคนที่จริงๆแต่ยุคก็คงนี่ก็คือสำหรับอยู่มันไม่ว่าจะเห็นดูกับก็คงไม่มีวันฟันจะยังบอกว่าอยากสวยอยากจะวันนั้นนะฟันนั้นสวยอยู่ว่าคนในฟันแต่วันนี้มันกับกับเราก็จะทำตัวเองแล้วก็จะฟังแอบบอกบอกผิดบอกแบบบอกสีแดงลงบอกแก้วบอกสาวสิบเด็กเด็กเด็กเป็นเป็นนะคนเราจะนำไปแกงสงสารเราก็กูแดงสาวเงินใจนี่ก็สวย 看你用没在没看，光出门到别和你都干都没算，把要皮的都三个真大，在我再说，我多把还来不能我别的我没说的都。ไหนขอเสียงพี่ได้มือกีตาร์ของเราหน่อยนะจ๊ะ มือกีตาร์ของเรานะครับคุณต้นน้ำค่ะ คีย์บอร์ดสุดสวยของเราน้องอายา ความร่วมมือทุกคนเลยมา มา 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 One, two, three, let's go, go! ขอเสียงให้พี่จีมือกลองหน่อยจ้า สุดเบิร์บังบังคุณจะเอาฟังกี้สุดบังบังบังแย่แอบสุดบังบังคุณนี่คือสองไปไม่ซีสุดบังบังจะเสียงมือลูกแค่นี้บังบังบังคุณจะเอาฟังกี้สุดบังบังบังแย่แอบขอเสียงฟังพอได้แล้ว ขอสองไปไม่ซีสุดบังบังจะเสียงมือลูกแค่นี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีลูกสาวแม่นะคะ เป็นพลังบวกที่ดีมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าดันความสุข ของน้องๆ ถ่ายทอดมาถึงพวกเราได้อย่างเต็มเปี่ยมมากๆนะคะ ความเป็นธรรมชาติของน้องๆ ความสุขที่น้องๆแต่ละคน หลั่งออกมาค่ะ มันพรั่งพรูจนมันกระแทกหน้าเรากันไปเลยนะคะ ดีมาก ทำไมอะเริ่มดึกทำไมเริ่มยากจังเลยอะหนักใจนะเนี่ยกรรมการหนักใจมากเลย ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ทุกส่วนทำได้ดีเลย จะติอะไรดีไม่มีอะไรจะติเลย
โอ้ยโอ้ย
ชื่นชอบมากนักร้องเสียงดีมากเวอร์นะคะชอบ ลูกเล่นการร้องเทคนิคการร้องเยอะดีนะคะ ชอบ มือเบสลีลาดีนะคะ มีใส่องค์ใส่เอวทุกคนเก่งหมดเลยนะคะ แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งวงศิลปินในอนาคตด้วยนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะไงก็ คีปตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็ พัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ดีค่ะ ไม่มีอะไรจะติค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับท่านอื่นครับว่าไงครับ
ก็อยากจะบอกว่าแบบ พอฟังน้องๆเล่นแล้ว บอกได้เลยว่าโคตรจะมันเลยครับผม
โอ้โหย
สุดๆคือสุดๆเลยแล้วก็คือด้วยองค์รวมของน้องภาพรวมคือน้องเอาคนดูอยู่เลย ก็คือแบบเราก็แบบสนุกไปกับเพลงที่น้องเขาร้องบรรยากาศมันก็เลยดูสนุกไปหมดเลยครับ ครับผมก็ไม่มีอะไรจะติจริงๆครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับท่านอื่นว่าไงครับผมพี่ตอบว่าไงครับ
ทีมเวิร์กดีครับเหมือนเดิมครับผมชอบวงที่ทีมเวิร์กดีๆแล้วก็ส่งพลังถึงคนดูอันนี้สำคัญ ผมไม่ได้มองเรื่อง skill อะไรมากมายหรอกไอ้ skill น้องก็ดีอยู่แล้วล่ะแต่ไอ้เรื่องการส่งพลังให้คนดูอ่ะเป็นเรื่องสำคัญของวงการแสดง อันนี้ดีมากๆครับก็เยี่ยมมากครับ
ครับผมครับผมครับทำนองว่าไงครับ ยกนิ้วอย่างเดียวเลย
ดีครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม Frontman ดีนะที่ frontman ก็คือนักร้องคนพาทีม แต่หัวหน้าทีมดีไม่พอลูกทีมก็ดีอีก ก็รู้สึกว่าเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากๆนะ คือบางทีเราอาจจะเจอดีทั้งทีมพร้อมกันมันกลืน แต่เนี้ยผลัดกันดีดีดีโอ้ผมชอบผมชอบครับ
โอเคครับ นี่คือความคิดเห็นของคณะกรรมการนะครับผมนะปรบมือนะครับให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับ 519 PROJECT ระยองวิทยาคมนะฮะ เดี๋ยว เรา